สวัสดีฮะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 นะฮะ 29 มีนาคมนะฮะก็ ติดหลอดไฟอันใหม่นะฮะตรงนี้กูไม่สามารถใช้พลังเวทมนต์เสกให้ไฟติดไฟดับได้นะฮะเพราะว่าเขาเปลี่ยนไฟให้มันแน่นแล้วก็ไม่ใช่ไฟสีส้มแล้วเป็นไฟสีขาวนะฮะสว่างจ้าไปทั่วนะฮะนี่มืดตื้อแล้วแต่มันก็ยังสว่างอยู่นะฮะ <laughs> นั่นแหละก็นี่เดี๋ยวก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะวันนี้ก็ ทำงานไปแต่ว่าวันนี้ตอนเย็นๆรู้สึกเหมือนฝนมันจะตกไม่รู้เป็นอะไรนะฮะแต่ว่าฝนมันไม่ตกนะแต่ว่ามันมืดตื้อเลยมืดมืดมืดเหมือนฝนกำลังจะตกอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันมีอะไรหรือเปล่านะฮะว่าบรรยากาศทำไมมันแปลกประหลาด ชาติเจริญ <laughs> พูดเลยว่าทำไมมันแปลกจังกูไม่เข้าใจนะเพราะว่า กูว่าเดือนเนี้ยแม่งมีทั้งอากาศมันมีอากาศร้อนเป็นหลักนะฮะก็มันหน้าร้อนแหละแต่ว่าวันนี้แม่งมีฝนจะตกด้วยแล้วบางวันแม่งก็มีหนาวมาด้วยนะฮะมึงหน้าอะไรฮะนี่มึงหน้าอะไรฮะมึงหน้าหนาวหรือมึงหน้าร้อนหรือมึงหน้าฝนหรือหน้าอะไรฮะมาทุกฤดูกันหรือเปล่านะฮะ <laughs> ฉันบรรยากาศแปลกประหลาดไปทั่วล่านะฮะแต่นั่นแหละก็ กูจะพูดอะไรต่อ คิดไม่ออกแป๊บนึงขอกูคิดกันว่ากูพูดเลยจะพูดอะไรต่อ ก็ไม่รู้กันนะว่าเกี่ยวอะไรกับ ชั้นบรรยากาศโลกร้อนหรืออะไรอย่างนี้ป่ะเพราะว่าจริงๆเดือนที่แล้วมันก็แปลกๆเหมือนกันนะมันมีบางวันนะกูจำได้ตอนกูอยู่บ้านยายมันมีวันนึงที่กูจอดถ่ายกลางสะพานใช่ไหมแล้วกูบอกใช่วันนี้มันหนาว <laughs> กูก็งงนะฮะแล้วก็ มีวันที่ฝนตกด้วยนะฮะเดือนนี้ก็เช่นกันหรือไงนะฮะมันอะไรฮะมันบรรยากาศอะไรนะฮะต้องแลดูพยากรณ์อากาศให้ดีนะฮะ The Weather Report นะฮะว่า มันจะมีบรรยากาศแบบไหนมานะฮะแต่นั่นแหละแต่เอา มาพูดเรื่องอากาศได้ไงวะวันนี้กูจะพูดเรื่องโลกเรื่องหลอดไฟ <laughs> แต่นั่นแหละลุงโจเขาเพิ่งจะมา ติดให้วันนี้นะฮะเมื่อตอนเย็นเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ ลุงโจเขาก็อุดหลังคาแล้วจริงๆหลังคาเนี่ยมันมีรูอยู่อันนึงเวลากูตื่นมากูจะเห็นชัดเลยแต่ว่าเวลามืดๆมันไม่เห็นนะฮะลุงโจอุดไปให้แล้วนะฮะเพราะว่าฝนมันจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้กันนะก็อุดไปไว้ก่อนแล้วมันจะได้ไม่รั่วลงมานะฮะเพราะว่านี่ไม่ได้เหมือนที่คอนไม่ใช่คอนโดนี่ไม่ใช่เหมือนที่ร้านที่นครปฐมนะฮะร้านที่นครปฐมกูมันมี3ชั้นแล้วกูอยู่ชั้น2นะถึงหลังคารั่วมันก็จะไม่น้ำรั่วมากนะฮะแต่ว่านี่เป็นบ้านนะแล้วกูอยู่ชั้นบนสุดเลยนะฮะแล้วนี่หลังคาถ้าเกิดน้ำรั่วลงมามันก็จุแงลงมามันเปิดก๊อกน้ำเลยนะฮะ <laughs> ก็อุดไปแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะว่ามันจะมี ฝนรั่วลงมามันก็ไม่รั่วลงมาเพราะว่าอุดไปแล้วกูจะพูดซ้ำไปซ้ำมาทำไมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะกูพูดให้วิดีโอมันยาวขึ้น <laughs> แต่นั่นแหละทั้งหลอดไฟก็ได้แล้วเปลี่ยนใหม่ทั้งหลังคาก็ใช้ได้ ก็ แค่นี้ก็เตรียมพร้อมที่จะอยู่แล้วนะฮะแต่อ่ะจริงๆกูอยู่เดือนหนึ่งเดี๋ยวกูก็ไปเกณฑ์ทหารแล้วนะ <laughs> ช่างมัน <laughs> นั่นแหละก็ นี่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะว่า นี่ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วก็เดี๋ยว กูเล่นคอมแป๊บนึงเดี๋ยวกูก็ไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวก็เข้าห้องมารับ The Slumber The นอน <laughs> แล้วนะ The นอนนะฮะพูดอะไรวะ แต่เดี๋ยวกูก็นอนแล้วก็ตอนนี้กูปิดคลิปเลยแล้วกันนะไหนๆกูยืนอยู่ในห้องแล้วนี่ <laughs> ไม่รู้ทำไมกูต้องปิดคลิปในห้องนะ <laughs> มันเป็น habit มันเป็น สิ่งที่ผมอยากจะทำตลอดกาล อนานเทิน <laughs> หรือเปล่านะฮะกูพูดที่อะไรมากมายพอนะ แม่งตัดต่อคลิปวิดีโอแม่งตั้งชื่อวิดีโอแปลกๆไปเยอะไงแม่งสำนวนกูเลยแปลกๆไปด้วยนั่นแหละแค่นี้กันถ้าไม่เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ